แอทไทยแลนด์ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะครับเราพามาติดตามเรื่องราวของนวัตกรรมทางความคิดและการประกอบธุรกิจในรูปแบบที่จะหาโอกาสและสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้น กับตู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรเพื่อชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัดนะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดและน่าสนใจเพียงใดไปติดตามชมพร้อมๆกันในสัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กับผู้บริหารของบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัดนะครับ คุณกาญจนันท์คงสาโรจน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนคุณผู้ชมนิดนึงว่าทำไมปัจจุบันนี้คนถึงสนใจเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรกันมากขึ้น และทำไมถึงได้รับความนิยมครับ
ค่ะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรเหล่านี้นะคะจะมีความปลอดภัยที่สูงมากสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆในเบื้องต้นได้ โดยที่เราไม่ต้องไปพบแพทย์หรือว่าไม่ต้องไปเข้าคิวที่โรงพยาบาลใช้เวลานานนะคะอย่างเรามีอาการเจ็บป่วยต่างๆเราก็สามารถที่จะเข้าถึงยาสมุนไพรเหล่านี้ได้เลยค่ะในช่วงที่ผ่านมาเราจะได้ยินยาที่สั่งเข้ามาใช้รักษาโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็จริงๆแล้วแผนไทยเราพยายามที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะคะว่ายาแผนไทยที่เป็นตำรับเนี่ยสามารถที่จะรักษาอาการเกี่ยวกับไข้หวัดและไข้เรื้อรังต่างๆได้ที่เราเคยแบบใช้กันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีค่ะ
ยังมีโรคกลุ่มอาการอื่นๆด้วยที่สามารถใช้ยาสมุนไพรและยาสามัญทั่วๆไปดูแลได้ เช่น
เอ่ออย่างที่เราเอามาอยู่ในตู้จำหน่ายอันนี้ที่เราเห็นนะคะได้อยู่ ยี่สิบ กลุ่มอาการของโรคโดยเราจะขอแบ่งเป็นระบบแบบเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะคะ
ดีเลยครับ ดีเลยครับ
ค่ะก็คือระบบทางเดินหายใจส่วนต้นระบบทางเดินอาหาร
อ่า
ระบบการขับถ่าย
อ่า
ระบบกล้ามเนื้อนะคะระบบผิวหนังผื่นคัน
อ่า
ก็มีอยู่ครบในนี้แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับประชาชนคนไทยซึ่งคนภาคอีสานเนี่ยจะเป็นเยอะมากนี่คือโรคริดสีดวงทวารค่ะ
อ๋อถ่ายไม่ออกแล้วก็นโยบายของภาครัฐโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกใช่ไหมฮะ
ซึ่งเราสามารถใช้ได้
ก็ได้ได้พยายามรณรงค์ให้เราทำในเรื่องของสมุนไพรเพื่อให้คนไทยนะหันกลับมาใช้สมุนไพรไทยนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตามนโยบายภาครัฐจริงๆเนี่ยปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยค่ะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกวางเป้าหมายเข้าสู่ยาสมุนไพรสู่คลังยาของโลกค่ะ
อ๋อครับ โอ้โหเป็นขนาดนั้นเลย
ซึ่งเรากำลังพยายามขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในภาคเอกชนประชาชนทั้งหลายก็จะได้ดูแลตัวเองอย่างปลอดภัยเพราะสมุนไพรที่นำมาใช้ผลิตยาเนี่ยต้องปลอดสารเคมีสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วทราบมาว่านอกจากพี่จะเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัดแล้วเนี่ย ยังกำลังจะเป็นแพทย์แผนไทยด้วยเพราะว่าสนใจแล้วก็เลยศึกษาอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ตอนนี้เรียนสามปีแล้วนะคะเตรียมที่จะสอบใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมไทยส่วนเภสัชกรรมไทยนั้นก็คือสอบได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะปัจจุบันนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาเอกเพื่อที่จะศึกษาให้ลึกซึ้งและทำงานวิจัยสำคัญสำคัญให้กับ ภูมิปัญญาไทยนะหรือว่าเชื้อไวรัสเนี่ยบางอย่างแล้วปัจจุบันยังไม่มียารักษานะคะ แผนปัจจุบันยังคงใช้ยารักษาตามอาการอยู่
น่าสนใจมากจากธุรกิจดังกล่าว กระแสหรือความนิยมหรือเทรนด์ดังกล่าวเนี่ยฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือคนเข้าถึงยาลำบากบางทีไปร้านขายยา ก็ยังไม่เปิดหรือปิดโรงพยาบาลก็คิวแน่นมากเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ห้ากลุ่มอาการก็ดูแลเองได้ มันก็เลยนำมาสู่การผลิตตู้จำหน่ายยาอัตโนมัติ ใช้ชื่อว่าอะไรครับ
ก็จะเป็นตู้จำหน่ายยาสมุนไพรเพื่อชุมชนนะคะ สุขภาพดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โหชื่อดีมากเลยครับ
ท่านมีอาการท้องเสียแบบนี้ค่ะ คือมันฉุกเฉินมาก จะไปร้านขายยาก็ไม่เปิดค่ะ เราคงจะทนรอถึงรุ่งเช้าไม่ไหว
เพราะว่าสมุนไพรนี้จะทำให้เรานี่นะคะสุขภาพดีแล้วก็จะไม่มี
ฟังแบบ
สิ่งตกค้างอยู่ในกระเพาะในลำไส้ค่ะเป็นภูมิปัญญานะคะเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขที่ไป เป็นอาจารย์มานะคะเราก็จะเชิญชวนนะคะว่าสมุนไพรเนี้ย เป็นระดับ เขาเรียกระดับชาติก็ได้นะคะประเทศไทยตอนนี้ เชิญชวนให้คนต่างชาติมาใช้สมุนไพร เห็นไหมคะอย่าลืมใช้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวคนต่างชาติจะไปจดลิขสิทธิ์กันหมดแล้วเหมือน กับเป้าน้อยนะคะเขาก็จดลิขสิทธิ์ไปแล้ว ทำให้บ้านเรา เอ่อมีสิ่งที่สำคัญที่สุดจะได้เชิดชู ในวงการของสมุนไพรต่อไป
ฟังแบบนี้แล้วกลไกของการทำงานของมันทำยังไงครับ เหมือนตู้หยอดน้ำไหมครับ
ขั้นตอนการใช้ตู้จำหน่ายยาสมุนไพรเพื่อชุมชนนะคะ อย่างเช่นว่าเรามีอาการขับถ่ายยากนะคะ
ก็ดูจากตรงนี้
อ่าใช่ เรามีอาการอะไรเราอ่านดูนะคะ เช่นว่ายาถ่ายช่วยระบายอุจจาระเนี่ยนะคะ
อ่า
เราก็สนใจแล้วนี่คือช่องหมายเลขสามนะคะ เราก็กดเลยนะคะ หมายเลขสามตรงนี้ เมื่อกดแล้วเราก็หยอดเงินนะคะ
อ่า กดก่อน
สิบห้าบาทตามราคานะคะ
อ่าดูซิจะออกไหมนะครับ
อ่าค่ะ เขาก็จะมีจำนวนเงินที่ขึ้นมา
แล้วมันยังไงฮะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เรียบร้อยใช้งานง่ายมากนะคะ
อ่ายาล่วงแล้ว โอเคแล้วเราก็หยิบออกมาเลยอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะก็เรียบร้อยค่ะเราก็ได้ยาถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นยาถ่ายนี่นะฮะหนึ่งอันแนะนำหน่อยครับว่ามียาประเภทอะไรบ้างและผมบอกว่าเป็นยาตำรับตำรับแพทย์แผนไทยที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายโดยอิสระเสรีโดยที่ไม่ต้องปรึกษาแพทย์ด้วย
ค่ะ เนื่องจากว่าถูกขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายได้ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องผ่านเภสัชกร
อ๋อ
ประชาชนสามารถซื้อได้เองนะคะ จากอาการที่เราเป็นเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย
มียากี่ชนิดครับ
ในนี้นะคะ เราใช้อยู่ทั้งหมด สิบสอง ชนิดนะคะ
สิบสองชนิดมีอะไรบ้างครับ
ก็มียาแก้ไข้ผสมฟ้าทะลายโจร ต่อมาก็คือ ยาถ่ายนะคะ สำหรับระบบการขับถ่าย ยากระใสเส้นบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
สามละสามละ
ค่ะ แล้วก็ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
สี่แล้วฮะ
บำรุงธาตุ ยาผสมเพชรสังฆาตบรรเทาอาการริดสีดวงทวารหนักนะคะ
ห้าแล้วนะฮะ
ยาจันทลีลา อันนี้ขอแนะนำว่าเขาเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติแก้ไข้แก้อาการปวดศีรษะได้ดีมากค่ะ
ไปฮะ เจ็ดแล้วฮะ
เจ็ดก็คือยามะระขี้นกนะคะสำหรับอาการร้อนในต่างๆ
ครับ
ขมิ้นชันนะคะ ก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เช่นกัน แล้วก็ยาฟาราเทนนะคะ อันนี้ต้องฝาก หลายๆท่านนะคะว่าท่านที่มีอาการผื่นคันเรื้อรังตามผิวหนัง ที่จริงมันเกิดจากระบบน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้เลย
ถ้าคุณผู้ชมสนใจหรือว่าหลาย ๆ ท่านอยากจะนำไปติดตั้งที่บ้านเพื่อที่จะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเองเนี่ยตามสถานที่ต่าง ๆ เนาะร้านขายของนะฮะหอพักต่าง ๆ ที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็เป็นตามที่นี้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด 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 หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ค่ะ
หรือช่องทางออนไลน์ง่าย ๆ เลยคือ
ไลน์แอดนะคะ เป็น แอท ที อาร์ เอส เก้า เก้า ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ที อาร์ เอส
ไทยเฮิร์บ
ไทยเฮิร์บ ดอท คอม นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ คุณกาญจนันท์คงสาโรจน์มาก ๆ เลยนะครับ ที่วันนี้มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องของการผลิตแปรรูปสมุนไพรไทย เพื่อชุมชนให้เข้าถึงคนทั่วไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับนะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณสุขสมเกียรติเสือกลิ่นศักดิ์เจ้าของแล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งปั๊มปตทที่สระบุรีแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณอาดอนนะครับ
ครับผม
คุณอาดอนครับปฐมบทหรือว่าเริ่มต้นเลยใช้สมุนไพรไหมครับทำไมถึงชื่นชอบสมุนไพรฮะ
พอมาเจอคุณโอปุ๊บเนี่ย เรารู้ได้เลยว่าสมุนไพรของเราคนไทยเนี่ยมีดีมากกว่า
มีดี มีหลากหลายชนิด
มีหลากหลายชนิดนะ
มีประสบการณ์กับตัวเองไหมในเรื่องของการใช้สมุนไพรในการบรรเทาหรือว่ารักษาแก้อาการต่างๆ เบื้องต้นที่เราเจ็บป่วย หรือว่ามีสุขภาพไม่ดีในเรื่องใดบ้าง
หนึ่งผมเคยปวดหัวใช่ไหมฮะ
ปวดหัวปวดหัวนะ
ครับปวดหัวได้ฮะกินยาพวกทั่วไปแล้วกันนะฮะเป็นของ
แก้ปวดไม่หาย
แก้ปวดทั่วครับทั่วไปไม่หายก็เลยมากินยาสมุนไพรเรา
อ่า
นะฮะเรากินปุ๊บนั่งคุยคุยเล่นๆไปมันก็หายแล้ว
บรรเทาลง
บรรเทาลง
มีอาการอื่นอีกไหม
อาการอื่นก็คือกระใสเส้นเขาเรียกว่าขับรถนานๆ
ขับรถนาน
เขาเรียกยาสมุนไพรไทยเรา
ๆก็เลยดีขึ้นเลย
ก็ดีขึ้นครับนั่งขับรถไปไหนมาสบาย
ครับ
ไม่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 เมื่อยเหมือนเดิม
ทำไมถึงเกิดแนวคิดที่อยากจะจำหน่ายสมุนไพรขึ้นมา
อ่าเรารู้จักกับเทพรักษาปุ๊บเนี่ยกับคุณโอเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีหลายตัวเนี่ยที่เราช่วยประชาชนการเดินทางหรือลูกค้าในการเดินทางกลางค่ำกลางคืนกลางวัน
ที่เขามาใช้บริการปั๊ม
มาใช้บริการปั๊มของปตทเราทำยังไงถึงจะบริการได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใครไปใครมาก็สามารถเห็นปุ๊บรับประทานสมุนไพรไทยได้เลย
กระแสการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เฮียทำไมราคามันถูกจังอะสองแล้วบริการได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเลย
ครับ มาถึงปุ๊บหยอดเหรียญกดได้เลย
อ๋อนี่
ไม่ต้องรอคนขายอยากให้ส่งเสริมสมุนไพรสมุนไพรไทยให้เหมือนกับต่างประเทศเขานะครับ
กับขอบคุณมากมากเลยนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสสำหรับทุกท่านที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองง่ายๆที่บ้านของท่านได้ ถ้าสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อข้อมูลข่าวสาร และก็สอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์และข้อมูลที่ปรากฏอยู่หน้าจอในขณะนี้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ติดตาม แอทไทยแลนด์ ได้ใหม่ทุกวันเสาร์นะครับ หกโมงยี่สิบ ถึง หกโมงสามสิบ นะครับ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากร้านภูฟ้านะครับ สิบเก้า สาขาทั่วประเทศ และทางชั้น เอ็ม ไอคอนสยาม และช่องทางออนไลน์ของร้านภูฟ้าทั้งหมด ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ